โอ้โหมึงพูดซะอยุธยาเนี่ยโอ้โหแม่งอลังการงานสร้างเหมือนใครจะกล่าอยากจะกลับไปอยู่เลยไอ้เรื่องที่มันเป็นด้านมืดอะไม่มีใครมาพูดหรอกนะวิชาการส่วนใหญ่อะอยุธยาเนี่ยเป็นรากฐานเป็นรากเหง้าเป็นรากแก้วเป็นรากฝอยของการคดโกงในปัจจุบัน ในสมัยพระชัยราชามีเขียนไว้ท่านก็เอาเงินเนี่ยหลอมหลอมเลยแล้วจับไอ้นี่อาปากก็เทลงไป
ครับ อุ้ย ร้อนๆนะ
ก็อยากหิวเงินอยากกินสิบบาทค่าสิบบนก็เอาเมียกินก็กินไปสิกินเงินร้อนๆเอาตายสิ
ตายนะ คุกมีไหม
มีบางทีเองติดเมียลูกเองไม่ได้ทำอะไรอ่ะเองก็มาติดด้วยนะเองติดคุกแต่เมียติดตารางรู้จักบ้านขุนแผนไหมบ้านขุนแผนอยุธยาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อันนี้คุกบางคนมาถ่ายรูปเนี่ยบ้านขุนแผนเก่าบ้านแผนพาแก้วทุย
คุก
คุก คือสมัยก่อนมันจะมีการค้าทาสมีการซื้อขายกันมันซื้อขายทาสกันซื้อขายก็อย่างวัวอย่างควายอะไรของศรีอยุธยาเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นลูกของขุนนางที่ขายให้เข้าซ่อง
ขุนนางก็มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วจะขายลูกทำไมอ่ะ
ใช่ แล้วคนจะละเลยจารึกสองแผ่นนี้แล้วก็มีสาปแช่ง
นี่เขาแช่งไว้เลยเนี่ยให้ตายคืนตายวัน
ใช่ อย่าพูดดีกว่า
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน EP นี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ผมพาแขกรับเชิญสุดพิเศษครับเชื่อว่าหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีอาจารย์ตุ๊กบางปะอินนั่นเองครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาที่วัดหน้าพระเมรุมีเรื่องราวต่างๆนานามากมายที่อยากจะถามอาจารย์
ได้ครับ
ขอความรู้หน่อยนะอาจารย์
ได้
เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอยุธยามานานยังอาจารย์
โอ้มันก็นานแล้วนะตั้งแต่
กี่ปีละ
เราเริ่มเล่นพระแล้วพระเนี่ยมันโยงถึงเกี่ยวกับวัดต่างๆ
ครับ
แล้วมันโยงเข้าหาประวัติศาสตร์
ทำให้ค้นไปค้นไปจนลึกลงลึกลงเรื่อยๆถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่าเราเล่นพระเนี่ยเราต้องเล่นพระที่มันใกล้บ้านเราก็ทำให้เราซึมซับประวัติไอ้พวกเนี้ยไปในตัว
ก็รู้มาตั้งแต่นั้นมาถูกไหมฮะ
เราก็เริ่มค้นใช่ ใช่
ทีนี้ที่ผมเลือกมาที่วัดนี้ครับตอนนั้นเนี่ยที่พม่ามายึดกรุงศรีอยุธยาเผาวัดบริเวณรอบๆกรุงศรีหมดเลยมีวัดนี้เพียงวัดเดียวที่ไม่ถูกเผาจริงไหมครับ
อันนี้เป็นคำตอบที่ผิด
ผิดใช่ไหมฮะ
ครับทั้งหมดพม่าตั้งค่ายรอบกรุงเนี่ย27 ค่ายค่ายส่วนใหญ่เป็นค่ายในวัดมันมีหลายวัดที่ว่าไม่โดนเผาอย่างน้อยคือ27 วัดครับ
อาจารย์บอกว่า27 วัดที่ไม่โดนเผาเท่ากับทัพพม่าที่มาตั้งในไทยเลย
ครับ ใช่
นั่นแสดงว่าทัพพม่ามาตั้งภายในวัด
ใช่
แล้ววัดที่ทัพพม่ามาตั้งคือพม่าจะไม่เผา
ที่อยู่มาก็จะเผาทำไมอ่ะใช่ไหม
อ๋อ ดีเลยครับอาจารย์เพราะนั้นรายการของเราชื่อว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดก่อนนะ
ได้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 
อาจารย์พาไปหน่อยครับ
ได้ครับเชิญ
นี่เชิญเลยครับ อาจารย์ครับดูจากตรงนี้โบสถ์หลังใหญ่มากเป็นโบสถ์เดิมหรือว่าบูรณะมาครับอาจารย์
ใช่ คือวัดหน้าพระเมรุเนี่ย มีการสร้างวัดมาตั้งแต่ยุคต้นแล้วเราดูจากใบเสมา2ใบเนี่ยจะเป็นใบเสมาคู่ใบเสมาคู่เนี่ยคือวัดหลวง
ครับ
แต่ว่ายังไม่ตกผลึกนะข้อมูลเนี้ยบางคนก็บอกว่าวัดเนี่ยมีการบูรณะมาตลอดเพราะว่าวัดเนี่ยจะรู้สมัยไหนต้องดูจากใบเสมาพระราชพงศาวดารเนี่ยเขาก็พูดถึงวัดหน้าพระเมรุตั้งแต่สมัยบุเรงนองตีกรุงศรีอยุธยา
อ๋อ ครับ เหรอ สถาปัตยกรรมคือ
อันนี้มันเป็นรัตนโกสินทร์ที่มีการบูรณะตั้งแต่รัชกาลที่3
ตรงบริเวณจั่วมีรูปนารายณ์ทรงครุฑอยู่
ที
อันนี้คือสถาปัตยกรรมช่วงอยุธยาแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่อย่างเสาเนี่ยแปดเหลี่ยมมักมีองค์8แล้วก็เป็นบัวหัวเสาขึ้นไปใช่ไหมคานต่างๆเนี่ยคืออยุธยาแท้
ครับ อาจารย์อันนี้เขาเรียกทรงอะไรอาจารย์
ทรงเสิร์ชบางทีคนเรียกว่าพระอยุธยาทรงเครื่อง
เมื่อสมัยก่อนก็ปิดทองนี้อยู่แล้วเหรอครับแล้ว
ปิดทองอยู่แล้วเพราะเป็นพุทธรูปแบบปูนปั้นอ่ะตั้งแต่ยุคแรกอ่ะทรงเสิร์ชเนี่ยเรารับอิทธิพลจากเขมรมาจากเขมร
น้อยนะอาจารย์ที่จะเห็นแบบนี้
ถือว่าทรงเครื่องใหญ่เพราะเต็มตัวแล้วคนจะละเลยจารึกสองแผ่นนี้
อันนี้คือจารึกอะไร
จารึกเกี่ยวกับถ้าใครมาทำลายวัดลักของจะมีการสาปแช่งตกนรกหมกไหม้ตกนรกอเวจีประมาณนี้แหละ
เหรอ เขาเขียนว่า เราผู้มีอภินิหารชำนาญในอุปเทศวิเศษในคดีโลกคดีธรรมอย่าพึงมาดพึงหมายขุดเจาะทำลายหาของหมายความว่า
คือห้ามมาขุดเจาะหาของ
ใต้นี้
บริเวณวัดทั้งหมดไม่ใช่อันนี้หมายถึงบริเวณวัด
เนี่ยเขาบอกถ้าขุดหาจะป่วยการปองเสียเปล่าบ่มีเท่า
เขาหมายถึงว่าขุดก็เสียเวลาเปล่ามันไม่มีเงินทองประมาณนี้แล้วก็มีสาปแช่ง
อ๋อเนี่ยเขาแช่งไว้เลยเนี่ยให้ตายคืนตายวัน
ใช่ อย่าพูดดีกว่า ความสาปแช่งพวกนี้มันสำคัญ
โอเค
บางทีมันจะเป็นแบบ
อ๋อ
คำศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วมันอาจจะไม่เป็นมงคลผมอ่านนะผมไม่เคยอ่านออกเสียงเลย
โอเค
เพราะคำสาปแช่งโบราณนี้ไม่ได้
อย่างที่บอกคือ คนโบราณเขาสาปแช่งเอาไว้ใครไปที่ไหนมาอย่างที่เราบอกกันทุกครั้งว่าการไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยทุกสถานที่เขามีเจ้าของหมดแล้วครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีเพราะนั้นเนี่ยการไปต้องไปแบบไม่ลบหลู่แล้วก็มีสัมมาคารวะในการไปทุกที่ด้วยนะ มาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าวิหารน้อยถูกไหมอาจารย์
วิหารน้อยวิหารน้อย
ด้านในจะมีพระคันธารราชสมัยอะไรอาจารย์
เพราะสมัยทวารวดี ใช่ ทวารวดี
ทวารวดี
พันกว่าปีประมาณ 1,300อยากให้มาเที่ยวแบบอนุรักษ์เนอะ
อุ้ย ครับ
คุณต้องถอดรองเท้าทุกครั้งก่อนที่จะเข้าไปบางคนฝรั่งไม่รู้เหยียบเข้าไปเลย
ถูกต้องถูกต้อง โอ้ยนี่ไม้เมยยังเป็นแบบไม้เก่าอยู่เลย
อันนี้เป็นอันนี้อย่าจับ
นะครับมาดูจากตรงนี้อาจารย์ พระคันธารราช เนี่ยสร้างมาประมาณสมัยทวารวดี
ทวารวดี
ถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นประมาณพันกว่าปีถูกไหมอาจารย์
พันกว่าปีพันกว่าปี
อุปกรณ์ในการแกะสลักขึ้นมา
ก็มีแง่ค้อนกับ
ค้อน
สิ่วที่เป็นเหล็กสลัก
ผมว่าแค่นั้นด้วยซ้ำไป
ใช่
จมูกเนี่ยเป็นสันเลยนะครับ ดูตรงปากพระท่านสิ ดูยิ้มแบบมีเมตตาการทำให้หินดูอ่อนโยนเนี่ยมันยากนะอาจารย์
ยากถ้าพูดถึงความงามในพระอยุธยาเนี่ยนะผมให้องค์นี้นะคือเวลาผมมองภาพพระหน้าพระองค์นี้ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ยังไงวะสมัยก่อนจะมีคำว่าวิจิตรศิลป์ความงามที่ออกจากหัวใจเขาทำด้วยความศรัทธา
ครับ ถูก
อันนี้รอยแตกนะของเก่านะ
ทั้งแท่นนี้เลยอาจารย์
ใช่ใช่
โอ้โห อ้าวก็ลองดูฮะใครที่จะมาก็อย่างที่บอกไปรามาไหว้
ใช่
หลังจากที่เราไปไหว้พระคันธารราชในวิหารน้อยอันนี้ก็เดินชมบรรยากาศในวัดอาจารย์ดูแบบสงบร่มเย็นจังเลยอ่ะในพื้นที่ตรงนี้อาจารย์เมื่อสมัยก่อนที่ทัพพม่ามาตั้งอ่ะเขาตั้งทัพตรงไหนอาจารย์
ก็บริเวณทั้งรอบๆเนี่ยเลย
อยากรู้ว่าตอนที่ทัพพม่ามาตั้งอ่ะแล้วพระภิกษุอ่ะยังจำวัดอยู่ไหมอาจารย์
จำวัดอยู่พม่าก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน ใช่ไหมถ้าอยู่ในข้อบังคับของเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ ครับ
นอกจากพระภิกษุเนี่ยอาจจะปลอมตัวหรือไม่ก็เป็นไส้ศึกเนี่ยเขาอาจจะถึงฆ่าพระมีนะทหารพม่าได้ฆ่าพระ
ฮะ
นั่นคือคล้ายๆว่าเขาจับได้ว่าพระเป็นไส้ศึกอะไรประมาณนี้นะ
อ๋ออาจารย์แล้วตอนที่เขาสงบศึกกันอ่ะก็อยู่ด้วยกันแบบอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนที่มีการเจรจากับบุเรงนองเนี่ยก็ต่างคนอย่างอยู่พม่าก็อยู่พม่าไทยก็อยู่ฝั่งไทยแล้วก็มาคุยกันก็คุยกันปกติเนี่ยเจรจากันก็ผ่านลงผ่านล่างมาเจรจากันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ๋ออ๋อ
ในพงศาวดารก็บอกว่ามาสวนเสฮากัน
อ๋อ
กินลงกินเหล้ากันแล้วก็พอรุ่งขึ้นก็รบกันใหม่
เอาเหรอนะฮะ
แล้วก็มีหลักฐานมีการบันทึกพม่ากับไทยเนี่ยในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีการค้าขายกันไม่ได้รบกันเลย
ไม่ลบกัน
วัดท้ายตลาดตรงบางปะหันเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่ามีกลุ่มคนมาค้าขายกับทหารพม่าที่ค่ายโพสามต้นแล้วทำไมมาค้าขายกันล่ะพม่าที่มาเนี่ยเขาโค้ชเฉพาะกรุงศรีอยุธยาอย่างเดียว
ครับ อื
รอบนอกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ามาทำอะไรมึงก็อยู่มึงปกติมีอะไรก็มาขายคือหลักฐานตรงที่วัดท้ายตลาดเนี่ยมันชัดเจนมาก
ม ครับ
มันเป็นข้อที่มันค้านกับพงศาวดารอย่างชัดเจนเขาบอกว่าวัดท้ายตลาดคือคนไทยกับคนพม่ามาค้าขายกันเฮ้ยผมไม่ได้เขียนเองนะกรมศิลปากรเขาเขียนถูกไหม
อาจารย์ครับอย่างนี้พระปรางอันนี้ครับคือพระปรางที่อยู่มาตั้งแต่แรกแล้วไหมฮะ
ใช่อยู่มาตั้งแต่แรก
เคยสงสัยว่าพระปรางที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยด้านในเขามีอะไรอาจารย์
พระพุทธรูปก่อนแล้วก็เครื่องเงินเครื่องทองแล้วก็อธิธาตุมันต้องมาดูว่าเป็นของใครแต่มันก็พูดยากก็เป็นของใคร
ครับ อันนี้สามารถเข้าไปชมได้
ได้เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
โอเคก็ตอนนั้นยังสมบูรณ์ได้ยอดสูงเหมือนกันเนอะอาจารย์เนอะอันนี้คือดั้งเดิมหรือว่ามีการบูรณะแล้วอาจารย์
ก็สูงสูง มีการบูรณะแล้วแต่เราดูจากนี่ไง เขาใช้ปูนซีเมนต์ฉาบวะเพื่ออันนี้นี่คือปูนเดิม อันนี้ปูนใหม่กรมศิลปากรได้มาบูรณะ
อ๋อ วัยรุ่นเนี่ยขึ้นไปโพส่ท่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ใช ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันอันตรายด้วยขึ้น
อันนี้ก็ผ่านการบูรณะมาแล้ว
บูรณะแล้ว
ส่วนยอดเขาได้เก็บไว้ไหมอาจารย์
ผมว่ามันน่าจะหายไปตั้งแต่ก่อนนั้น
แหมพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์นี่นั่งคุยกันนะอาจารย์ไปหาที่นั่งคุยกันไหมอาจารย์
ไปเลย ได้ไป
ใครที่ตามหาเลขเด็ดเลขดังอยู่นะครับนี่ครับแนะนำลอตเตอรี่แบบถูกกฎหมายบุญมีมังกรฟ้าพิมพ์แอดก่อนแล้วก็ BOONME เท่านั้นเองฝากอุดหนุนด้วยนะครับ นะมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายช่วงหน้าสงครามเนี่ยคนไทยเขาไปอยู่ตรงไหนกันนะครับ
อ่ะอันดับแรกก่อนมันจะมีหน่วยสอดแนมพอศึกเคลื่อนขบวนมาปุ๊บเนี่ยคนรู้กันเป็นเดือนก็จะมีการป่าวประกาศให้คนประชาชนทั่วไปว่ารู้ว่าตอนนี้พม่าจะบุกคนที่อยู่นอกกำแพงเมืองบางคนคิดว่าจะต้องเข้ามาอยู่ในเมืองบางคนกูไปอยู่ตามหัวเมืองแล้วคือมีญาติตรงนั้นก็ไปตรงนั้นแต่คนส่วนใหญ่ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะอัดเข้าไปในเมือง
โอ้โห
ก็ต้องเตรียมหนึ่งข้าวตากเอาข้าวมาหุงแล้วก็ต้องข้าวตากแล้วก็พวกปลาพวกเนื้อเค็มแล้วก็ต้องทำเป็นของแห้งแล้ว เตรียมของแห้งแล้วพอพม่ามาล้อมปุ๊บเนี่ย
ไม่รู้ว่าล้อมกี่เดือนอ่ะ
ใช่ไม่รู้ล้อมกี่เดือนถ้าเราพูดถึงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเนี่ยเขาจะคิดว่าล้อมแง่หน้าน้ำมาพอน้ำมาพม่าจะกลับแต่ในการเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยพม่าไม่กลับ
มาบ่อยเขาเริ่มรู้ตรงไหนเป็นที่ลุ่มที่ดอน
ใช่ใช่ใช่กูรู้แล้วคราวนี้มากูไม่กลับ
ก็ไปยกทัพอยู่ตรงที่ดอน
ใช่
ก็อยู่ยาวเลย
ก็อยู่ยาวกูก็อยู่ยาวแล้วก็มีคนไทยบางคนบางพวกที่เข้ากับพม่า
ครับ
แต่ว่าเราไม่ค่อยเขียนเพราะว่าเราอายจริงๆแล้วควรจะเอาสิ่งที่มันจริงความจริงมาพูดมาบอกว่าให้ลูกหลานเราฟังคนไทยมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมสันดานคนอ่ะไอ้เรื่องที่มันเป็นด้านมืดแบบกูไม่พูดแม่งนะกูพูดแต่เรื่องดีๆ
ครับ
มันจะไม่มีไส้ศึกเหรอคนไทยเข้าไปเข้ากับพม่าก็ต้องเยอะ ไม่งั้นพม่าจะรู้ได้ไงตามซอกซอยเนี่ย
รู้ได้ไงถูกไหม
โอ้โหแม่งรู้หมดเลยแล้วก็มีการเก็บทรัพย์สมบัติพระเจ้าเอกทัตเนี่ยสั่งเก็บทรัพย์สมบัติข้าวของมีค่าเลยจากวัดทั่วกรุงศรีอยุธยาเลยเข้ามาอยู่ข้างในเมืองทั้งหมดเลย
ต่างๆ อ๋อ
ตำนานเขาบอกว่าพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์เนี่ยท่านห่วงมาก
ทำไมอาจารย์
เขาซ่อนสมบัติไว้พระที่นั่งสุริยาอมรินทร์
เยอะ
หลวงเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบรับฝากของอย่างเราเนี่ยมีทอง10 ช่างนะ
อ่าฮะ
อาจจะมีการปล้นชิงกันข้างในใช่ไหมกรมพระตำรวจต่างๆเนี่ยก็ต้องไปรบด้วยกูก็เอาเงินเนี่ยฝากหลวงก็มีการฝากก็เก็บไว้แล้วบางคนก็ฝังเลยตามที่ต่างๆทั้งนอกเมืองในเมืองเขาฝังไว้
อยากรู้อันนี้อยากรู้เคยมีใครมาแอบขุดแล้วเจอไหม
เอาไม่ต้องหรอกเก็บผักบุ้งเจอเลยเหยียบทะลุลงไปเลย
เหรอ
โอ้ได้ทองบานเลยเมื่อก่อนนะทำสวนในนาทำนากันด้วยซ้ำข้างในอ่ะเหยียบไปลงพลุบลงไป
เรียบร้อยถ้าตามความเชื่อนะเขาอาจจะเป็นเจ้าของเดิมอยู่แล้วแหละ
ประมาณนั้น
และอาจจะเขากลับมาเอาเจ้าของของเขาคืนนั่นแสดงว่าการขุดฝังเงินฝังทองมีอยู่จริง
มีอยู่จริงมีอยู่จริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ฮะทีนี้พอหลังสงครามเสร็จสิ้นลงประชาชนชาวบ้านก็มาใช้ชีวิตตามปกติ
คนที่อยู่หนีไปนะก็ไปใช้ชีวิตเพื่อความปกติแต่ว่าก็ยากแค้นละเพราะว่าหนึ่งนาก็ไม่ได้ทำของก็แพงเขาบอกข้าวราคาธนาละ6 เหรียญน่ะ
ก็แพงเหรอ
โอ้โหหลายพันเขาบอกตอนนั้นสมัยก่อน
ณตอนนู้นเนอะอันนี้คือด้านสงคราม
ด้านสงคราม
ที่ด้านมืดมากอาจารย์
ต้องมองว่าด้านมืดของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมีอะไร ด้านมืดสมัยก่อนก็มีโรงบ่อน
บ่อนการพนัน
บ่อนการพนันมีกำตรงกำถั่วอะไรมีแต่หลวงเนี่ยเก็บค่าภาคหลวงเอง
อ๋อหลวงเป็นคนเก็บ
เก็บเลี้ยงก็จะมีนายบ่อนเนี่ยส่งเบี้ยส่งเงินให้เข้าหลวง
หมายความว่าถูกกฎหมาย
ใช่ถูกกฎหมายแล้วก็มีซ่องโสเภณี
ซ่องโสเภณี
ใช่ซ่องโสเภณีชัดเจนเลย
หมายความเขาเปิดกันลืมๆเงี้ย
โอ้โหเปิดเลยอย่างสมมติเราไปเที่ยวเฮ้ยไปเที่ยวดีกว่าคืนนี้เจอกัน ที่ไหนปากคลองขุนนครชัยโอ้มีจริงคอยังอยู่เลย
เหรอ
เรียกซ่องโสเภณีปากคลองขุนนครชัย
เอาแล้วอย่างนี้ผู้หญิงที่มาทำอาชีพเนี้ยมาจากไหนกันนะ
คือสมัยก่อนมันจะมีการค้าทาสมีการซื้อขายกันแล้วก็มีลูกของคนทั่วไปเนี่ยหรือมีลูกของขุนนางด้วยลาดูแบร์ได้เขียนเลยว่าในซ่องโสเภณีของศรีอยุธยาเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นลูกของขุนนางที่ขายให้เข้าซ่อง
ขุนนางก็มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วจะขายลูกทำไมอ่ะ
คุณขุนนางมันมีเมียหลายคน
อ๋อ
มันมีลูกอ่ะลูกเนี่ยมันถือเป็นทรัพย์สินนะ
คือเมื่อสมัยก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆนะเป็นอย่างนี้จริง
มันเราไม่ได้พูดคนเดียวลาลูแบร์มันก็บันทึกไว้ถูกป่ะ
หมายความว่าขุนนางเมื่อสมัยก่อนอาจจะมีเมียแบบมีเล็กมีน้อย
มีเยอะมีเยอะมีเยอะเลยล่ะเมียทาสเขาเรียกเมียทาสีก็พอออกลูกมาก็โอ้โหเลี้ยงเยอะชิบหายแล้วโตเป็นสาวแล้วกูไปขายมั้งเว้ยมันก็มี
อุ้ย มีด้วย
เนี่ยคือด้านมืดของศรีอยุธยาหลักฐานมันมีอยู่นี่มันหนีไม่ออกอ่ะไม่มีใครมาพูดหรอกนะวิชาการส่วนใหญ่อ่ะโอ้โหมึงพูดซะอยุธยาเนี่ยโอ้โหแม่งอลังการงานสร้างเหมือนใครจะกะอยากจะกลับไปอยู่เลยคือมันจะมีลักษณะสองเคสคือขายตัวกับไม่ขายตัว ไม่ขายตัวก็เล่นดนตรีไปอย่างเงี้ยแต่ว่าสมมติว่าเอ็งไปเที่ยวเอ็งก็โอ้โหที่ถูกใจเหลือเกินเอ็งก็ถ่ายตัวได้ ถ่ายตัวผู้หญิงเนี่ยเอาไปเป็นเมียได้ใช่
ไปเป็นเมีย
แต่ถ้าเอ็งมีเมียอยู่แล้วนะเมียเอ็งก็ต้องไปตกลงกับเมียก่อน
ครับ
มันซื้อขายท่าจะซื้อขายก็อย่างวัวอย่างควายอะไร
โอ้ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนซึ่งเขาเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่าสมัยนี้ผู้หญิงผู้ชายทัดเทียมกันแล้วนะ
คือเราพูดเนี่ยเราพูดกรุงศรีอยุธยาเนี่ยพูดแม่งจะเรื่องโอ้โหฟ้าเมืองทองผอมอำไพคนแต่งตัวสวยมันสวยเกินสักไปแล้ว คนผู้ชายก็ถอดเสื้อผู้หญิงบางทีเนี่ยถ้าแบบมีนมตั้งๆหน่อยเขาจะรัดอกหรือไม่ก็ใส่ตะเบงมารมีอายุแต่งงานแล้วเนี่ยโอ้โหนมห้อยก็เดิ
ใช่นะ โอ้โห ก็ไม่ไหวนะ
นไปตลาดนี่ลายตายหมดนม เต่งๆเดินนมห้อยๆวะน่ะ
อันนี้คือความเป็นอยู่ตอนนู้นเรื่องบ่อนการพนันแล้วก็เรื่องซ่อง
บ่อนการพนันแล้วก็ซ่อง ยาเสพติด
มีไหม
มันก็มีฝิ่นจีนก็เอาฝิ่นมาคนไทยก็มีโรงฝิ่น
ผิดกฎหมายไหมเมื่อก่อน
ไม่ผิดเปิดเลยเสรีภาพ
เปิดเสรีเลย
แต่ว่ามันจะมีการควบคุมหลวงจะควบคุม
อยู่ในปริมาณที่กำหนด
ใช่แล้วคนสมัยอยุธยาผู้ชายนะส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเป็นคนทำงานไม่ใช่ผู้ชายเพราะผู้ชายเนี่ยมันมีระบบไพ่ทาสมีทาสหลวงเนี่ยมันเข้าเดือนออกเดือนน่ะทำงานให้หลวงได้6 เดือนอยู่กับบ้านใน6 เดือนเขาจะมาทำอะไรแดกล่ะเขาเนี่ย
โอเคก็จริง
เอาตรงๆถูกป่ะ เมียก็ต้องอยู่บ้านดูแลลูกดูแลพ่อผัวอะไรเงี้ยผู้หญิงทำงานหนักผู้หญิงผู้ชายสมัยอยุธยาเนี่ยเป็นผู้หญิงน่าสงสารมากผู้ชายในวันๆเขาไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ไม่ทำอะไรเลยเนอะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีเกี่ยวกับการคดโกงไหม
โอ้โหมีเยอะสิอยุธยาเนี่ยเป็นรากฐานเป็นรากเหง้าเป็นรากแก้วเป็นรากฝอยของการคดโกงในปัจจุบัน ห้องกฎหมายต่างๆนะมันเปิดให้โกง
ครับ
อยุธยามีคำว่าของกำนันนี่เยอะมากอาจารย์เนี่ยเอาไปทำบัตรประชาชนสมัยก่อนรุ่นอาจารย์นะก็ต้องไปหากำนันเราก็ต้องมีไข่มี
เป็นของกำนันไป
อยุธยาก็เหมือนกันคำว่าของกำนันเนี่ยคือสินบน
อ๋อเอามาให้กำนัน ผมเชื่อว่าหลายคนได้ยินคำว่าช่อลาดบังหลวงมาเยอะมันแปลว่าอะไรนั่น
ช่อราชบังหลวง เอาคำว่าบังหลวงก่อน
ครับ
สมมติอาจารย์บอกว่าเฮ้ยหลวงเข้าข้าวเนี่ยภาษี20 ถังต่อนาแปลงนี้นะเองเก็บมา20 ถัง
ครับ
เองก็มาบอกแจ้งเขาโอ้โหช่วงนี้นาไม่ค่อยดีหนูมันกินนามันน้ำแห้งแล้งเขาจ่ายมาแค่นี้10 ถังอันนี้คือบังหลวงแล้ว
งุบยิบไป10แล้ว
10 ถังแล้ว
อ๋อบังหลวง
บังหลวงบังหลวงบังหลวงแล้วเองก็ไปบอกเจ้าราชเฮ้ยราชการก็รีดภาษีหนักจาก20 ถังเป็น 30อันนี้คือช่อราชแล้วก็
โอ้โห โกงหลวงแล้วมันโกงห้าดอนอีกอ๋อ
บางคนก็โกงหลวงแต่ว่าบางคนก็โกงราษฎรแต่ว่าไม่บังหลวงคือช่อราชเฉยๆ
อ๋อมันแยกได้คำนี้
บางคนก็บังหลวงบางคนก็ไม่ช่อราช บางคนก็ไม่ทั้งช่อราชทั้งบังหลวงเลยคือที่มาง่ายๆของมัน
อ๋อ ครับโทษในการช่อลาดบังหลวงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ในสมัยพระชัยราชามีเขียนไว้เขาบอกว่าข้าราชการให้ไปเกณฑ์ทหารมาคราวนี้มันก็เกณฑ์แต่แก่ๆมาท่านก็มาดูในที่ตำหนักเอ๊ะทำไมทหารมีแก่ๆนะวะไม่มีหนุ่มๆก็เลยมีการไล่เรียงดูเขาบอกว่าไอ้นี่มันรับสินบนคนเกณฑ์นะท่านก็เอาเงินเนี่ยหลอมหลอมเลยแล้วจับไอ้นี่อาปากก็เทลงไป
ครับ อุ้ย ร้อนๆนะ
ก็อยากหิวเงินอยากกินสิบบาทค่าสิบบาทก็เอาเมียกินก็กินไปจะกินเงินร้อนๆเอาตายสิ
ตายนะ โอ้โห
บทลงโทษมันขนาดนั้นนะแรงแต่คนก็ยังทำอยู่อ่ะ
เหรอ คุกมีไหม
มีคุกหลวงมี8คุกเห็นไหมรู้จักบ้านขุนแผนไหมบ้านขุนแผนอยุธยาเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
อันนี้คุก
บ้านของแผนก็เป็นคุก
บางคนไปถ่ายรูปเนี่ยบ้านขุนแผนเก่าบ้านแผนพาแก้วทุย
คุก
คุก
โอ้
ตรงนั้นคุกหลวงคุกหลวงเนี่ยคนที่ติดคุกอย่างสมมติว่านัดทำผิดนัดหนีไปอาจารย์เป็นเจ้าหน้าที่จับพ่อนัดขังเลยนะ
อ้าว
เอ้า
พ่อผมไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ก็จับไงจับได้ไงเอ็งกลัวพ่อเอ็งลำบากไหมล่ะ
กลัว
เอ็งมอบตัวไหมล่ะ
มา
ใช่ <laughs> ก็จบ
อ๋อเหรอโอ้โห
อยุธยาเป็นอย่างนั้นบางทีเอ็งติดเมียลูกเอ็งไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เอ็งก็มาติดด้วยนะเอ็งติดคุกแต่เมียติดตาราง
เอาแล้วคุกกับตารางมันต่างกันยังไงอ่ะ
อ้าวตารางก็คืออยู่รอบนอกคุกก็ต้องมีอย่างเลยที่คุมขัง
อ๋อเหรอมันจะแน่นหนากว่าตารางอย่างเงี้ยเหรออาจารย์อ๋อ
ใช่ตารางมึงจะหนีก็หนีไปเขาไม่สนใจ
แต่คุกนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เขามีระวางโทษ
ครับ
เขาทำงานปุ๊บเขาจะผูกเองเนี่ยเป็นพวงพวงยาวเลยลอกทงลอกท่อหนักเรียกคนพวง
ครับ
อันนี้เรียกคนพวงแต่เวลาลูกเมียเนี่ยเขาก็เอาลูกเมียเนี่ยไปตั้งขอตามตลาดอ่ะไอ้ตรงคุกมันอยู่ตรงตะแลงแกงสี่แยกตะแลงแกงเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุกนะมันแปลว่าสี่แยกมันเป็นภาษาเขมร
อ๋อตารางแกงอ๋อ
เหมือนเซ็นเตอร์พอยต์สมัยของเรานั่นแหละนั่นแหละ
แหล่งท่องเที่ยว
เขาจะมีคุกอยู่เขาก็จะมีตลาดไอ้ลูกเมียก็ไปขอทานนะบางทีหลวงก็ให้ข้าวกินมั่งไม่ให้ข้าวกินมั่ง
เขาต้องไปขอทาน
แล้วก็ต้องขอทานก็เอาเงินมากินกันลูกเมียเพราะว่าลูกเมียติดด้วยผู้หญิงอยุธยาเนี่ยเขาไม่มีความสามารถอะไรนะบางทีเขาไม่มีที่ทางทำกินเขาก็มาติดยอมติดคุกกับเมีย
ขอทานอ๋อยอมติดคุกมีเหรออาจารย์
อันนี้คือด้านมืดเป็นเรื่องจริงของอยุธยาแต่ว่าไม่มีคนมาพูด
อ๋อโหอาจารย์ด้านมืดนี่ก็แบบโอ้โหสุดเหมือนกันนะ
สุดๆยาสุดแล้วเลือดสว่างก็มีเกี่ยวพุทธศาสนานี่วัดเพียบหมด
อ๋อถูกต้อง
โอ้วัดเต็มไปหมดเลยวัดโอ้เยอะใช่ไหม
ถ้าอยากจะไหว้เก้าวัดมาอยุธยาครบแน่นอน
โอ้วัดขึ้นมาเจดีย์ยอดแหลมไปหมด
อ๋อ
นั่นคือความรุ่งเรืองทางศาสนาเกี่ยวกับธรรมะของคนอยุธยาในใจอะไรทุกอย่างมันมีสองด้านหมดการค้าขายรุ่งเรืองอยุธยารุ่งเรืองไหมรุ่งเรืองอยุธยาเนี่ยเหมือนอัมสเตอร์ดัมเลยเป็นแหล่งเมืองท่าใหญ่ที่ว่าหลายคนเนี่ยจะต้องมาอยู่ที่จบที่อยุธยาเพราะว่าอยุธยาเป็นเมืองที่ร่ำรวย
ครับ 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 อ๋อ อ่า
เหมาะที่เป็นการค้าเพราะว่าเข้ามามีทางน้ำออกทางน้ำได้ตลอด
อืมอืมอืม
ค้าขายได้ตลอดแหล่งของปงของป่าผ้ามงผ้าไหมจากที่อื่นก็มาจบที่อยุธยาก็มีการแลกขายเปลี่ยนกันอยุธยาเนี่ยมันรุ่งเรืองถ้าคนรู้จักที่จะทำมาหากิน
อ่า ครับ ผมว่าให้มองงี้เนอะประวัติศาสตร์ชาติไทยเราอยากให้มองว่าทุกที่นะอาจารย์มีทั้งดีและไม่ดี
ใช่ใช่
ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกรับทางไหน
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ให้มองหลายๆมุมแล้วเราจะเข้าใจว่าความเป็นอยุธยาที่แท้จริง
คืออะไร
ใช่คืออะไร
นี่คือรากเหง้าของความเป็นไทยของเรา
ใช่ใช่อยุธยาไม่ได้หายไปไหนอยู่ที่เดิมแล้วก็อยู่กับเราเนี่ยกี่โมงนะกี่โมงแล้ว
นะเรา ครับ 4:58จะ5 โมงแล้ว
เอาโมงมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
ก็ได้มาจากอยุธยาไง
อ๋อเหรอ
พวกสูงอย่างเนี่ยมาจากอยุธยาหมด
อยุธยาหมดเลย
ใช่โมงเนี่ยอาจารย์ได้ฟังตรงตะแลงแกงเนี่ยมันจะมีหอสูงแฝนกองแฝนคล้องตอนเช้าตีคล้องดังมง
อืม อ่า
มง
อ๋อโมงแค่นี้เอง อยุธยาไม่ได้ไปไหน
ไม่ไปไหนเหมือนกันหมดเลย
แค่วันเวลาเปลี่ยน
ใช่แค่เวลาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนกับความเจริญเปลี่ยนแต่สันดานคนอยุธยาคือสันดานคนรัตนโกสินทร์
อ่า อ่า วันนี้ได้ความรู้เยอะมากอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ตุ๊กมากๆนะครับที่
คุณนี่ อันนี้ให้พระก่อน
อุ๊ยเอาเหรอฮะ
มาอยุธยาต้องมีพระนี่พระนี่พระออกที่วัดนี้เลยนี่
พระที่วัดหน้าพระเมรุนี่เหรออาจารย์
เอาไปแจก FC
อุ้ยขอบพระคุณมากครับมีกติกาหน่อยไหมอาจารย์
แล้วแต่เลย
ผมนั่งฟังอาจารย์มาเกี่ยวเล่าเกี่ยวประวัติของอยุธยาอยากถามคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านคำถามฟังอาจารย์ตุ๊กบางปะอินพูดถึงเกี่ยวกับด้านดีและด้านมืดของอยุธยาณปัจจุบันนี้คุณผู้ชมอยากจะปรับอะไรกับบ้านเราให้มันดีขึ้นหรือว่าอยากจะแก้ข้อเสียตรงไหนเม้นมาใต้เม้นนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าขออนุญาตนะฮะไม่เอาหยาบคายเนาะ <laughs> จะมีพระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถมาแจก3รางวัลอันไหนที่ทีมงานเราเห็นข้อความแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยอันนี้เจ๋งถูกใจ
ถูกใจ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 
จะมอบให้เลยนะครับผมทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้รู้เกี่ยวกับศาสตราวุธของไทยแล้วก็อาจารย์ก็มีศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ก็ใช่ใช่ถ้าไม่รวมพิพิธภัณฑ์นะ
ครับ
น่าจะเป็นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในมือเอกชนเพราะเราเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ไว้
เหรอ ถ้างั้นผมขออนุญาตไปเยี่ยมชมได้ไหมอาจารย์
ได้เลยได้เลย
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่บางปะอินตลาดเอกเซ็นเตอร์
ก็ไม่ไกลอย่างนี้มาก
ใช่ใช่ไม่ไกลไม่ไกล
นะเดี๋ยวเราไปดูศาสตราวุธที่อาจารย์เก็บสะสมมาแล้วก็มีประวัติเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด
สะสมไว้ใช่ ใช่
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่
ครับ
วันนี้ผมนัดผีแล้วก็อาจารย์ตุ๊กบางปะอิน
ครับ
ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม คือดาบเล่มนี้มันเป็นดาบที่มันจ้องจะกินเลือดตลอดเล่มนี้แปลกดาบส่วนใหญ่จะไม่คมลักษณะนี้แต่เล่มนี้มันคมมากเพราะครูหลายๆคนเขาบอกเป็นดาบโจรอาจารย์เข้ามาดูที่ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยอาจารย์ก็เอาดาบเล่มนี้ขึ้นยกว่าอย่างเงี้ยโอ้โหเหม็นหึ่มเลยหมายเหม็นซากศพตลบบ้านหมดเลย
ครับ เหรอ เมื่อสมัยก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาลบกันได้ต้องมีตำราพิเศษสงคราม
ใช่อันนี้คือเล่มจริงๆ
เล่มจริงเลยอาจารย์
ตัวจริงๆเล่มจริงๆ คนที่เป็นเชื้อพระวงศ์ระดับนักรบเนี่ยจะต้องมีติดตัวกันทุกคนถือว่าเป็นคู่มือในการทำการรบ